สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า สิพาไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะพี่น้อง เข้าครัวคือเก่าค่ะ ไปค่ะ น้ำยาขนมจีนปลาช่อนเนาะค่ะ เฮ็ดวิธีของข่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดน้ำยานำกันค่ะ น้ำยาปลาช่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็สิมีน้ำพริกเนาะค่ะ น้ำพริกเฮ็ดขนมจีน แล้วก็ปลาเนาะค่ะ ปลาช่อนที่บดแล้วเนาะ ที่ตำให้มันละเอียดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มีกระชาย มีน้ำพริก แล้วก็มีลูกชิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีกะทิกล่องเนาะค่ะ นะคะ ข้อยเอาไปผัดเนาะค่ะ เอาไปคั่ว <laughs> เอาไปผัดใส่กันกับกระชายที่ข้อยตำไว้เนาะค่ะ เครื่องแกงที่ข้อยซื้อมาก็เป็นเครื่องแกงไอ้ขนมจีนน่ะเนาะค่ะเนาะ พริกแกง ข้อยใส่กะทิเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะ คั่วไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ข้อยก็เฮ็ดวิธีของข้อยนะคะพี่น้องเนาะ นะ ผัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ผัดให้มันหอมนะคะพี่น้องจ้า หอมเลยค่ะ กระชายกับอันนั้นเครื่องแกงหอมหอมนะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ้า ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆ ไฟแบบบ่แฮงอะนะพี่น้องจ้า ไฟแบบบ่แฮงนะคะ พี่น้อง ข้อยมาพากย์เอาเนาะ เพราะว่าตอนข้อยผัดอยู่น่ะ เพลงเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะ เติมน้ำลงไปค่ะ เปิดเพลงแบบเขาเจ้ากินตรุษจีนกันน่ะนะพี่น้อง ก็คนในบ้านน่ะค่ะ ก็เลยได้ใช้เสียงพากย์เอา เพลงก็มีแต่เพลงติดลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเนาะ ข้อยก็เลยมาพากย์เอาพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ อาจสิบ่ได้ใช้เสียงสดๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> ใส่กะทิลงไปค่ะ เติมอยู่เรื่อยๆเด้อค่ะ ข้อยบ่ได้เทพรวดลงไปทีเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่ได้เทพรวดลงไป ข้อยก็ค่อยใส่ไปนะคะ งานนี้ใช้เสียงพากย์ <laughs> ปานพากย์หนังเนาะพี่น้อง <laughs> นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ เพราะว่าเสียงเพลงมันก็สิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปแล้วก็บ่อยากให้มันเสียเนาะ นั่นล่ะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วเอาไอ้ปลาป่นปลาช่อน ปลาช่อนหรือปลาข่อใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง นั่นน่ะ ปลาช่อนนี่เพิ่นสิเป็นแบบฟูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นฟู แบบฟูดีดีพี่น้อง เฮาผัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดใส่กันนี่แหละค่ะ เฮ็ด ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดอันขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำปลาเนาะ ข้อยก็เลยขอว่า แม่บ่ค่อยชอบกินไอ้น้ำยาปลา บอกลูกก็เลยแบบว่าบ่ชอบกะแม่ก็เฮ็ดเอาเองติว่าซั่น เฮ็ดน้ำพริกของแม่ ก็เลยเฮ็ดนะคะ ก็เลยว่าบ่ต้องเอาให้แม่หลายดอก เพราะว่าแม่สิแบ่งเอา นั่นล่ะค่ะ แบ่งมาจากลูก แต่ว่าเฮ็ดก็กินนำกันก็ได้ หม้อใหญ่เติบเด้ค่ะพี่น้อง กินนำกันนั่นล่ะ กินควบคู่กันไปกับน้ำพริกกับอันน้ำยาเพิ่น น้ำปลาเพิ่นนั่นล่ะ เนี่ยของข้อยมันก็ได้หลายเด้พี่น้อง บ่แม่นได้น้อยๆ เด้อ พวก ได้บักหลายหนึ่ง คนในซอยก็เอิ้นคนในซอยมากินเนาะ คนที่รู้จักกันน่ะ ในหมู่บ้านนั่นล่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ในหมู่บ้านอันหนองทราย พากันไปกินบ้านอยู่หนองทรายวันตรุษจีนเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เติมน้ำลงไปเนาะค่ะ ข้อยบ่มีน้ำสต๊อกเนาะ ลูกเอาไปเบิด ข้อยก็เลยใส่น้ำจั่งซี้แทน เฮาก็ปรุงให้มันแซ่บเอาเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ใส่ เฮามาปรุงเครื่องข้างนอกเอา เติมน้ำธรรมดานี่ล่ะค่ะพี่น้อง สักมื้อหนึ่งข้อยสิเฮ็ดน้ำยาไก่อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้อยว่าข้อยเคยเฮ็ดลงไปแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวข้อยจะเฮ็ดใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง น้ำยาไก่เนาะ ถ้ามีไก่บ้านแฮ่งแซ่บ อันนี้เป็นน้ำยาปลาข่อหรือปลาช่อนนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ถ่าให้มันเดือดค่ะพี่น้อง เติมน้ำแล้วก็ถ่าให้มันเดือดเนาะ ถ่าให้มันเดือดจักคราวค่ะพี่น้องจ๋า <coughs> สิใส่ บ่ทันได้ใส่น้ำปูน้ำปลา บ่ทันได้ใส่อิหยังเลยค่ะ ใส่ละค่ะ เอากระชายลง กระชายข้อยทุบไปนำเด้อพี่น้อง ทุบๆ แล้วค่ะกะโยนลงไปเลย ใส่ลงไปค่ะ นะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ ใกล้เดือดแล้ว ใกล้สิเดือดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ใกล้สิเดือดแล้ว <coughs> ถ่าให้เพิ่นเดือดก่อน คนดูหลายก็จะบ่เดือดนะ เติมไอ้รสดีลงไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เติมรสดีลงไป กะเอา แล้วก็ผงแซ่บเนาะ ผงแซ่บ ผงชูรสนั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เป็นก้อน น้ำตาลปี๊บมะพร้าวนะคะ เป็นก้อน เป็นก้อน แล้วข้อยใส่ไปครึ่งหนึ่งเนาะ ใส่ไปครึ่งก้อน น้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาเนาะ ข้อยใส่น้ำปลาร้านำเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ข้อยบ่มีปลาเค็ม ปกติเพิ่นก็จะใส่ปลาเค็มหรือปลาทูเค็มก็ได้ แต่ว่าข้อยอะข้อยใส่น้ำปลาร้าแทนนะคะ น้ำปลาร้าปรุงแล้วเนาะค่ะ บ่มีกลิ่นดอกค่ะพี่น้อง บ่มีกลิ่นดอก นั่นล่ะ ที่จริงอะ เขาว่าสิใส่น้ำปลาร้าสดๆ แล้วเขาเลยว่า โอ๊ย ใส่น้ำปลาร้านี่ก็ได้นะคะ ค่ะ ใส่ลูกชิ้นลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นลงไป ข้อยหาอันนั้นบ่พ้อ ตีนไก่เนาะ ข้อยเป็นผู้เก็บไว้เองในตู้เย็น แต่ข้อยหาบ่พ้อ ข้อยก็เลยบ่ได้ใส่ <laughs> หาว่าซั่นก็บ่พ้อ จักมันไปอยู่ไส มันสิอยู่ในหั้นล่ะ แต่ในตู้ล่ะ แต่ข้อยหาบ่พ้อ หั่นต้นหอมลงใส่เนาะค่ะพี่น้อง หั่นต้นหอมลงใส่ กรุงเทพฯ อีหลีเขาเจ้าอาจสิบ่ใส่เนาะ แต่ข้อยอะใส่ ข้อยมักใส่เนาะค่ะ ข้อยมักใส่แบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ คนให้เข้ากันจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็สิได้นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้า